วันนี้พวกเราจะมาทำเมนูค็อกเทลจากยุคห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีชื่อว่า Bee's Knees ครับ อย่างไรก็ตามครับ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเมนูนี้ ด้วย story ที่ว่าเจ้าเมนู Bee's Knees เนี่ย เกิดขึ้นในช่วงสุราเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศสหรัฐอเมริกา จึงทำให้ผู้คนเริ่มหันหน้ามาต้มเหล้าจินกินเองง่ายๆ ในอ่างอาบน้ำที่บ้าน แต่รสชาติเหล้าเถื่อนที่ต้มนั้นมันดันแย่เกินกว่าจะดื่มได้ เหล่า people ที่ว่านั้นจึงเริ่มหาน้ำเลมอน กับน้ำผึ้งมาใส่เพื่อกลบกลิ่นเหม็นและรสชาติแย่ๆของเหล้าเถื่อนที่พวกเขาต้มเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเราก็พบหลักฐานมากขึ้น ที่ชี้ไปว่าต้นกำเนิดของเมนูค็อกเทลนี้จริงๆ แล้วเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน แต่กลับมีต้นกำเนิดในกรุงปารีสเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส และเมนูนี้เกิดขึ้นโดยหัวหน้าบาร์เทนเดอร์ของโรงแรมริทสาขาปารีสที่มีชื่อว่าคุณแฟรงค์ไมเออร์เขาคิดเมนูนี้เป็นเมนูพิเศษสำหรับคุณผู้หญิงชนชั้นสูงอย่าง มิสซิส เจ เจ Brown of Denver and Paris แต่หลายๆ คนกลับรู้จักคุณผู้หญิงท่านนี้ในฉายาที่ว่า The Unsinkable Molly Brown หรือหญิงสาวที่มีชีวิตรอดจากการล่มของเรือไททานิกครับ